สวัสดีครับ ขอให้เงินทองโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาหาท่านมหาศาล สำหรับท่านที่ตั้งใจชมคลิปนี้ ขอบพระคุณมากครับ
ขายด่วนราคาพิเศษมาก บ้านเดี่ยว หลังมุมด้วยน๊า ติดสวนส่วนตั๊วส่วนตัวชอบมากๆ ไม่อึดอัดจอแจเสียงหนวกหู ที่นี่เป็นมุมที่เป็นส่วนตัวมากๆ ยอดไปเลย หมู่บ้านธารารมย์ รามคำแหงซอย 150 ถนนรามคำแหง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร เนื้อที่บ้าน 57 ตารางวา 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้สบายๆ 3 คัน เราเดินมาดูรอบๆ บ้านกันนะจ๊ะ เดินได้สบาย หน้าบ้านก็กว้างจริงๆ ราคาแค่ 4 ล้านบาทเท่านั้น นั้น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 เอง ท่านเจ้าขา รีบเลย โทร 0888861777 คุณช้าง นัดดูบ้านได้ฟรีจ้า การเดินทางสะดวกมาก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีน้อมเกล้า 1.5 กิโลเมตร ถนนราษฎร์พัฒนา ซอยมิสทีน 1.5 กิโลเมตร ทางด่วนกาญจนาภิเษก ด่านรามคำแหง 2.6 กิโลเมตร ถนนเสรีไทย 55 7.5 กิโลเมตร ถนนศรีนครินทร์ 7.2 กิโลเมตร ถนนลาดพร้าว 7.5 กิโลเมตร ถนนสุวินทวงศ์ 8 กิโลเมตร แยกมิสทีน 2.4 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า โรงเรียนนานาชาติฮีทฟิลด์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตร่มเกล้า ราคาแค่ 4 ล้านบาทเท่านั้น นั้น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 เอง ท่านเจ้าขา รีบเลย โทร 0888861777 คุณช้าง นัดดูบ้านได้ฟรีจ้า